สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับหุ้นมาเลเซียค่ะ งวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับหุ้นมาเลเซียนี้ออกด้วยกันทั้งหมดสามวันนะครับคือวันพุธและเสาร์และอาทิตย์ครับอาทิตย์หนึ่งสามวันนะครับอาจารย์จะอัดเทปของหุ้นมาเลเซียนี้ด้วยกันทั้งหมดสองเทปนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามดูนะครับ เราจะจัดพิธีบูชาดาวพฤหัสบดีเพื่อขอพรนะครับเพื่อเสริมบารมีมีโชคมีลาภนะครับแล้วก็เป็นการลดเคราะห์นะครับโดยการทำเทียนบูชาของแต่ละท่านนะครับใส่บรรจุดวงชะตาวันเดือนปีเกิดและคำขอพร ลงในต้นเทียนนะครับใส่ลงไปที่เทียนนะครับแล้วก็ทำการบวงสรวงดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีตอนนี้ย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนนะครับทำให้เป็นเกษตรจริงๆแล้วเหมือนจะดีนะครับชาวราศีมีนดีกว่าที่ผ่านดีกว่าที่ผ่านมาไหมก็ดีกว่าที่ผ่านมาแต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวโดยลำพังในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผลกระทบย่อมเกิดขึ้นนะครับเพราะเราอยู่ภายใต้ดวงเมืองและดวงโลกก็คือชาวราศีเมษนั่นเองนะครับดวงเมืองและดวงโลกก็คือราศีเมษนะครับตอนนี้ดาวราหูมาทับลักษณ์ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายอาจารย์ก้อยนะครับเช่นเรื่อง
สงครามเลยที่เห็นเห็น
สงครามยูเครนกับรัสเซียอ๋อมันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยยิ่งไม่น่ากระทบมั้งเขาบอก
ค่ะ โห กระทบค่ะ <laughs> กระทบค่ะ
กระทบกระทบอะไรเอ่ย
น้ำมันขึ้นทองแพง
อ่า
ข้าวของ โอ้โห
ค่าครองชีพแพงหมดเลยนะครับนี่ขนาดสงครามยังไม่ถึงเรานะครับถ้าสงครามในเมืองไทยเมื่อไหร่ก็เราจะเดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จึงจัดพิธีนี้เกิดขึ้นนะครับในการบูชาดาวพฤหัสบดีนะครับแต่เป็นการบูชาเพื่อเสริมโชคลดเคราะห์นะครับมันจะไม่เหมือนการบูชาโดยปกติอย่างอื่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีเครื่องบูชา นะครับอาจารย์จึง เชิญชวนทุกท่านทำเทียนบูชาดวงของตัวเองนะครับต่อดาวพฤหัสบดี เพื่อให้ลดเคราะห์เพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีมีนเป็นเรือนวินาศของโลกก็มีแต่เรื่องวุ่นวายนะครับดาวพฤหัสไม่เสียนะเป็นเกษตรแต่อยู่ในเรือนเสีย
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าไม่จำเป็นต้องศาสนาพุทธนะ
กระทรวง ค่ะ
อ่าโรงพยาบาลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นแล้วดาวพฤหัสตัวเดียวนี่ตีได้หลายเรื่องนะครับแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับอยู่ในเรือนเสียก็ทำให้เจ้าชะตา
ทุกศาสนา เจ็บป่วยก็ได้
เจ็บป่วยก็ได้นะครับชาวราศีมีนก็อาจจะเดือดร้อนได้เหมือนเหมือนจะดูดีเพราะดาวพฤหัสแข็งแรงเป็นเกษตรด้วยนะครับในเรือนของท่านท่านชาวราศีมีนก่อนนะครับ แต่ทำไมมันวุ่นวายล่ะเพราะมันยังมีดวงดวงอายุจรชนสาอะไรพวกนี้เข้ามาวุ่นวายอีกนะครับ นะ
บางคนได้ทุกขลาภ
แต่เพราะเราเพราะดาวราหูมันอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีมีน มันก็ค้นทรัพย์ไงครับ
ค่ะ
อ่าค้นทรัพย์เฉพาะราศีมีนอย่างเดียวไหมทำให้เสียเงินเสียทองไม่ใช่ไม่ใช่ถูกต้องมันก็จะไปวุ่นวายเกี่ยวกับชาวราศี
ไม่
กันด้วยราศีกันเนี่ยราหูเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะก็ต้องระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับอ่าแล้วก็ชาวราศีเมษอีกราหูมาทับลักดูเหมือนจะดีเพราะเป็นลาภะ อ่าลาภะมาทับลักมาทับตัวคุณคุณน่าจะได้โชคลาภแต่เนื่องจากเป็นดาวราหูเป็นเป็นเคราะห์เป็นทุกขลาภ ต้องทำการรับส่งพระราหูอย่างที่อาจารย์จัดไปแล้วนะครับมันก็จะปลอดภัยนะครับเขาเรียกว่าทุเลา แต่ทีนี้ยังไงเสียคุณไปดูดวงโลกซะก่อนดวงโลกตอนนี้เกิดปัญหาสงครามนะครับราหูนี่แปลว่าอันธพาลสงครามอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหมดเลยนะครับก็จะก็เกิดสงครามในยูเครนทำให้ชาวทุกราศีนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดในโลกย่อมผลส่งผลกระทบหมดครับนะครับนอกจากก็ดวงเมืองคุณแข็งแรงอ่ะแล้วคุณก็ดูสิครับดวงเมืองไทยมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพราะเพราะอยู่ในราศีเมษเช่นเดียวกับราศีดวงเมือง ราศีโรคอยู่ในราศีเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วกระทบแน่นอนครับอาจารย์จึงได้จัดทำพิธีบูชาเทียนบูชาดวงชะตาของท่านเองใส่ในเทียนนะครับเพื่อบูชาต่อดาวพฤหัสบดีเราจะจัดขึ้นในวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับท่านใดสนใจส่งชื่อนามสกุลมาได้ครับแล้วก็คำขอพรนะครับ วันเดือนและวันเดือนปีเกิดด้วยถ้าวันเดือนปีเกิดท่านไม่ทราบให้ใช้ตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะครับท่านั้นพอครับไม่ต้องใช้ตามจริงก็ได้ขอให้ชื่อนามสกุลอย่าผิดเท่านั้นเองถ้าท่านอยู่ต่างประเทศระบุประเทศของท่านมาด้วยนะครับอันนี้เป็นการเสริมดวงตัวเองนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวใหญ่หนึ่งปีย้ายทีหนึ่งเพราะฉะนั้นส่งผลกระทบเยอะครับ ท่านใดสนใจก็รีบติดต่อทักมานะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี พี สองสี่ห้าหก นะครับหรือจะทาง เฟซบุ๊ค Fanpage อาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตก็ได้นะครับทักเข้ามาอาจารย์ได้ได้ทำการก่อนเนิ่นๆนะครับอย่ามาทักวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าจะไม่ทันนะครับเพราะมันต้องลงเขียนลงในแผ่นยันเอาดวงชะตาคุณลงในแผ่นยันนะครับแผ่นยันใหญ่ประมาณนี้ครับแล้ววันเดือนปีเกิดคุณอะไรใส่ลงไปอีกนะครับและคำขอพรของคุณนะครับคำขอพรของคุณอย่ายาวนะครับใช่ไหมอาจารย์ก้อยเอาสักหน้ากระดาษได้ไหมคำขอพรไม่ได้นะครับไม่มีการเหมาจ่ายนะครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับท่านไม่มานั่งรอนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้นะครับเราเราต้องแบบ เวลาทำอะไรเนี่ยต้องเจาะจงลงไปแล้วคุณจะได้โชคได้ลาภเช่นหนึ่งขอโชคขอลาภนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับสนใจทักมาครับ เรามาพบกับหุ้นมาเลเซียนะครับดวงดาวของหุ้นเนี่ย เทปนี้นะครับเป็นเทป ไม่ใช่เทปแรกอาจารย์อัดไปแล้วครั้งแรกคือวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับเราไม่ถึงต้องมาอัดเทปหุ้นมาเลเซียอาจารย์ก้อยรู้ไหม เพราะว่าผังดวงดาวอะไรนะ
มันเข้าดีจัง มันเข้าดีจัง
มันเข้าดีจังเออถูกต้องมันเข้าดีจังนะครับอาจารย์เกิดเรามานำเสนอสองสูตรนะครับก็ต้องว่าสูตรเลขปลดหนี้มาเลเซียนะครับหุ้น มาเลเซียปลดหนี้กับหุ้นมาเลเซียปกตินะครับต้องสองสูตรนะต้องมีสองสูตรเพื่อเป็นแนวทางนะครับอาจารย์ก้อยอ่ามันเข้าดีจริงๆครับนะก่อนที่อาจารย์ตัดสินใจมาอัดวันเมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมก็เข้านะครับก่อนหน้านั้นเข้าอยู่แล้วนะครับตันตัดใจนำมานำเสนออ่ะรอบนี้เรามาดูกันจากการคำนวณดวงดาวทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์นะครับแล้วก็นาซานะครับไสยศาสตร์ไม่เกี่ยวนะครับแถวนั้นเป็นมุสลิมเขาไม่สนใจไสยศาสตร์ <laughs> ครับก็มีดวงดาวการคำนวณดวงดาวเนี่ยมัน มันเป็นการคำนวณดวงดาวทั้งเจ็ดตัวนะครับ เรียกว่าเลขนำโชคเอาหุ้นมาเลเซีย มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดดวงดาวนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
ดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
อังคารครับ
เลขสามค่ะ
ดาวเสาร์
เลขเจ็ด
อาทิตย์
เลขหนึ่งค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
และดาวเกต
เลขเก้าค่ะ
ครับหก สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้าดูผังประกอบนะครับ ทำไมต้องมาพูดถึงเจ็ดตัวในกลุ่มดาวเจ็ดตัวเนี่ยที่มันจะมีองศาแล้วก็มันจะครอบคลุมทำให้มันมาถึงสามตัวอาจารย์ก้อย ทุกๆเทปที่อาจารย์มีพูดถึงกลุ่มดาวเจ็ดดวงเนี่ยเพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่มาสามดวงบ่อยมาก ก็ต้องมาดูว่าให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ฟังก่อนเลยนะครับอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวตั้งแต่เลข ศุกร์ครับ
เลขหกนะคะจับคู่ได้เป็นหก สี่ หก สาม หก เจ็ด หก หนึ่ง หก ห้าและหก เก้าค่ะเลขสี่จับคู่ได้เป็นสี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ห้าและสี่ เก้าค่ะเลขสามค่ะจับคู่ได้เป็นสาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เก้าค่ะ เลขหนึ่งจับคู่ได้เป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้าคู่สุดท้ายคือห้า เก้านั่นเองค่ะ
ครับจับอย่างนี้จะได้ดาวทุกคู่นะครับเมื่อจับเสร็จนะครับก็ต้องมากรองให้เหลือดาวเด่น
จ้ะ
นะครับดาวเด่นรอบนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองดวงดาวนะครับ
ค่ะ
ดวงที่หนึ่งคือดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
สี่กับเจ็ดอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวนะครับอาจารย์ก้อยครับถ้าสี่มา
ถ้าสี่มาจับคู่เป็นสี่ หก สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้าและสี่ เก้าค่ะ
ถ้าเจ็ดมา
ถ้าเจ็ดมานะคะจับคู่ได้เป็นเจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้าและเจ็ด เก้าค่ะ
ครับอย่างนี้นะครับท่านก็เลือกเอาสักหนึ่งดวงดาวนะครับแล้วก็ท่านไปจับคู่เอานะครับท่านไม่ชอบตัวไหนท่านก็ตัดทิ้งนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับอันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ รอบนี้เราจะอัดถึงสอง อี พี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องดูนะครับดูอย่าดูแต่ เทปเดียวให้ดูสองเทปไว้ดู ซี ที ไปก่อนนะครับถ้าท่านยังไม่มั่นใจนะครับส่วนท่านที่เคยเล่นแล้ว ที่ชอบเป็นแนวทางอยู่แล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางต่อไปครับ
ท้ายนี้ใครอยากมีโชคพลาดไม่ได้เลยกับการขอพรดาวพฤหัสบดีนะคะ
คือการทำเทียน ดวงชะตาเพื่อบูชาต่อดาวพฤหัสบดีครับ นะเทียนนี้ คือบรรจุดวงชะตาของท่านวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับและคำขอพรนะครับเพื่อเป็นการปรับเคราะห์ปรับดวงหนุนโชคเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่นะครับ ต่อดาวพฤหัสบดีทำไมต้องทำกับดาวพฤหัสบดี รู้ไหม
ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีกำลังอยู่ในเรือนภพวินาศอยู่
อืม วินาศแต่เป็นเกษตรคือเป็นเจ้าเรือนตัวเองแต่มันเป็นเรือนวินาศของโลกนะครับดวงโลก
ค่ะ ฟังแล้วไม่เข้าใจเพราะไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มา
นะครับ ไม่เข้าใจ เออไม่เป็นไรครับคือในดีมันมีในเสียมันมีครับนะ
ค่ะ
ตอนนี้ดวงชนะสาดวงดวงเมืองของของเรานะครับ อยู่ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดปีนะครับก็ต้องบอกหลังจากยี่สิบเอ็ดเมษามาก็คือชนะสาเนี่ย หรือดวงลัคนาเมืองเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษ ดาวพฤหัสบดี มาเป็นเกษตรในเรือนของตัวเองก็จริงนะครับถือว่าแข็งแรงแต่ นะครับดวงเมืองคือราศีเมษดวงโลกคือราศีเมษมันคืออยู่วินาศลักษณ์เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดวันพฤหัสบดี ฟังดีๆนะคนเกิดวันพฤหัสบดีและคนราศีมีน นะครับชาวราศีมีนเสร็จแล้วมีราศีอะไรอีกราศีกัน นะครับราศีกันแล้วจะมีราศีอะไรอีก อ่าราศีอะไรอีก เดาซิเดา อืมก็ราศีเมษ และราศีตุล สี่ราศีเนี่ยโดนหนักถามว่าโดนหนักเฉพาะสี่ราศีนี้ไหมแล้วเป็นช่วงระยะเวลาโดนหนักนานไหมไม่นานครับประมาณสี่สิบห้าวันนับตั้งแต่วันพฤหัสบดีย้ายพอดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ยดาวพฤหัสตรงตัวว่าดาวพฤหัสก็เลขห้ามันก็หมายถึงคนวันพฤหัสบดีด้วยที่จะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์จึงทำวิธีนี้ปรับเคราะห์ปรับดวงเปิดโชคนะครับจริงๆแล้วดาวมันต้องให้โชคเพราะเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับ
ค่ะ
มาจะเรือนสุภะของดวงเมืองและดวงโลกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง แบบหน้ามือหลังมือเลยต้องระวังนะครับอาจจะดีเป็นเสียจากเสียเป็นดีก็ได้มันเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การพลิกผันตรงนี้แหละครับที่ทำไมต้องบูชาดาวพฤหัสบดีแต่การบูชารอบนี้จะเป็นการบูชาโดยการทำเทียน ที่บรรจุดวงชะตาของท่านโดยตรงลงในแผ่นยันนะครับสมมุตินี่กระดาษยันใช่ไหมมียันต่างๆเสร็จแล้วเป็นยันที่เปิด เปิดโชคเปิดอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีวันเดือนปีเกิดของท่านชื่อนามสกุลของท่านและคำขอพรตรงนี้ที่จะต้องใส่ลงไปพร้อมกันนะครับเพราะเป็นการปรับเคราะห์ปรับโชค แก้ทุกขลาภด้วยนะครับ ท่านใดสนใจ ค่าใช้จ่ายท่านละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับครับรีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าต้องทำเทียนทำอะไรก่อนนะครับและเทียนนี้เป็นเทียนขี้ผึ้งแท้อาจารย์และแท่งยาวไม่ได้แท่งเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มมันไม่ได้ครับนะมันไม่ได้เรียกว่าเทียนมงคล การทำเทียนบูชานี้ต้องใช้เทียนที่เป็นมงคลคือขี้ผึ้งแท้เท่านั้นอาจารย์ก้อยเข้าใจใช่ไหมครับไม่ได้เทียนที่เป็นแบบ
ค่ะ
แท่งเหลืองๆแบบทั่วไปต้องเป็นขี้ผึ้งขี้ผึ้งแท้คือตีจากรังผึ้งนะมาทำเทียนนะครับมันถึงจะเกิดมงคลตามตำราโบราณนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดสนใจนะครับก็รีบติดต่อทักเข้ามาครับ เพราะมันใกล้วันพิธีแล้วครับเพราะต้องใช้เวลาในการเขียนด้วยแล้วก็เรียกสุขเรียกนามนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านเฮงปังดังรวยนะ
ค่ะ
อ่า
ท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ